สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราก็จะมานำเสนอการออกกำลังกายในช่วงวัยทำงานนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพลทองสุข รหัสนักศึกษา 6812760939 วันนี้ผมจะมานำเสนอท่าออกกำลังกาย ท่าที่ผมจะนำเสนอคือการ stretching นะครับ เป็นการยืดหลังล่าง ก็คือเอา มือทั้งสองข้างครับปลายนิ้วแตะเข้าไปที่หัวแม่โป้งของ เท้า เราแล้วก็จะทำให้ยืดหลังล่างของเรานะครับ เพื่อที่จะลดอาการตึงภายในหลังล่าง แล้วก็ลดอาการที่จะเป็นภาวะออฟฟิศซินโดรมได้ครับ ไปท่าต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายยศพันธ์ปานินรหัสนักศึกษา 16812761143 ครับ วันนี้มาสอนยืดกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังครับผมท่านี้ สับกันสองข้างข้างละ10 ถึง 15 วินาทีนะครับ ช่วยลดอาการบาดเจ็บก่อนการออกกำลังกาย ไปท่าต่อไปได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสมาลาวนาค่ะรหัสนักศึกษา 6812760632 ค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือท่ายืดต้นแขนค่ะ เราจะทำสลับข้างซ้ายขวานะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 ถึง 15 วินาทีค่ะ ท่าต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรัชกิจศรีวโร รหัสนักศึกษา 6812761150 นะครับ ท่าต่อไปที่ทำนั้นก็คือท่าสควอตนะครับ อันดับแรกนะครับ ยืน เท้าให้กว้างกว่าไหล่ แล้วก็ย่อตัวลงตรงๆ อย่างงอหรือว่าหงายเกินไป เพราะมันจะทำให้ไม่โดนกล้ามเนื้อขา แล้วก็นั่งแล้วก็ค้างไว้ 1-2 วิ แล้วก็ขึ้นมาทำ10-15 ครั้งครับ ไปท่าต่อไปได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอริสราสวนพรม รหัสนักศึกษา 6812761515 ค่ะ ส่วนท่านี้จะเป็นท่ายืดหยุ่นบริเวณหัวไหล่และต้นแขนนะคะ ช่วยเรื่องยืดหยุ่นกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่และต้นแขนค่ะสำหรับวัยทำงานสามารถช่วยลดออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทร เงินฉลาด 6812760285 นะครับ ท่าต่อไปทำอย่างนี้นะครับ ยกขาสลับกัน 5-10 นาที ช่วยเผาผลาญบริเวณต้นขาและช่วยบริหารต้นขาหลังทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ไปท่าต่อไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Pattanis Nurnchad รหัสนักศึกษา 6812761051 นะคะ ท่าต่อไปของเราก็คือเป็นท่า cardio คือท่ากระโดดตบนั่นเองค่ะ เราจะทำอย่างนี้ แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าใครไหว 50 หรือใครไหว 100 เนี่ย ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ คือสำหรับหนูเนี่ยคือ 100 นี่คือแบบเผาผลาญแบบเหงื่อออกแบบนี้เลยค่ะ จะช่วยลดอาการออฟฟิศซินโดรมด้วยเพราะเราได้บริหาร ร่างกายแขนกับขาไปพร้อมๆกัน แล้วก็บริหารหัวใจด้วยนะคะ ไปท่าต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิชากรนาคพุ่มรหัสนักศึกษา 6812761879 ท่าต่อไปจะเป็นท่าวิดพื้นนะครับ เป็นท่า weight training ทำประมาณ 8-12 ครั้งนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือกางแขนความกว้างประมาณหัวไหล่นะครับ ลงไปอย่างนี้ แล้วก็ลงไปเลยนะครับ ให้อกชิดพื้นครับ ทำประมาณนี้นะครับ หรือว่าทำเท่าที่แต่ละคนไหวด้วยนะครับ ท่าต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาววรรณการกงเม่งรหัสเลขนักศึกษา 6812761127ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อคอ ทำประมาณ 6-12 วิค่ะ ไปท่าต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกฤติพงศ์อมรวัฒน์ครับ เลขนักศึกษา 6812760038 ครับ นี่คือท่าสุดท้ายผมจะมานำเสนอท่า hip flex ครับ ท่านี้ก็จะช่วยเรื่อง ของสะโพกทำให้เรามีสะโพกที่แข็งแรงครับ ต้องทำ ข้างละ10 ทีครับ ทำอย่างนี้ครับ ผมครับ